สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 เราจับ 3 กับ 8 ให้นะ 30 31 35 36 38 80 81 83 85 86 635 853 383 380 580 เนาะ หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ จับคู่ก็ 3663 3553 3883 6886 นะคะ อาจจะจับ 135 ก็ได้ 360 581 582 680 684 686 อย่างนี้เนาะ ต่อไปบ่าย 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 70 71 72 74 76 77 79 47 74 46 64 67 76 79 97 447 479 579 471 แล้วก็ 469 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ 46 47 49 79 76 74 เนาะ ใครจะเล่น VIP ก็จับคู่ซื้อเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ